ยังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้ง ม้ออโต้ครับแล้วก็มันหมู FC ด้วยครับ ก็สำหรับมันหมู FC ครับเกมที่แล้วพวกเขาเก็บ3คะแนนมาได้ครับ ถือว่าเล่นได้ดีทีเดียวครับ
เกมนี้พี่ไม่อยากเจอด้วยเลย นี่แม่งเข้าไม่ได้มีหลักมีการเลยเฮีย แลกไปก็เจ็บด้วยจริงโอ้ มันไม่คุ้มอ่ะ ไม่ว่าจะใครเข้าก็แล้วแต่แม่งแต่ละคนเข้าโอ้โหแม่งไม่ได้มี
เรามาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับทางด้านมันหมู FC อยู่ในเอียมสีเขียววันนี้ครับบุกจากขวาไปซ้ายเจอกับมอโต้ครับ เบิร์นยาวขึ้นหน้ามา บอลเก็บได้ครับมอโต้ กอล์ฟ เปิดทิ้งมาที่ว่างครับแม็กจับบอลลูกนี้จะหลบไม่ผ่านครับ ขวางสนามออกมาทางซ้ายครับ ตามฟ้าออกมาทางขวาครับแหมจังหวะนี้สั้นเกินไปแล้ว แต่ไปแตะเข้าทางของทางด้าน มันหมู FC แต่ว่าจังหวะนี้ให้บอลไม่ดีครับ ใช่ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับก๊อฟ ลิม มองข้างหน้าแล้วเปลี่ยนโอ้โหจังหวะจะเปิดเปลี่ยนแกนครับบอล วิ่งไปด้านหน้าแล้วครับเพื่อนเปิดมาย้อนหลังไปหน่อยครับ โอ้โห จังหวะนี้จะให้เร็วนี่เพื่อนไม่รู้อีกครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับก๊อฟวันนี้ยืนเป็นประกันหลังตัวสุดท้ายให้กับมอโต้ครับก๊อฟ แม็ก ย้อนแล้วโอ้โหไม่ดีครับจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นี่ครับมันหมู FC มีความเร็วครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ จังหวะไปต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี่เหม่อไปนิดหนึ่งครับมอโต้ครับไปคืนหลังแล้วกอล์ฟนี่โอ้โหจังหวะไปรอบอลนานไปนิดหนึ่งครับโอ้โหเกือบเสียประตูครับเมื่อสักครู่โดนโฉบมาแล้วได้ยิงด้วยครับ นี่ครับรอจังหวะอย่างใจเย็นเลยครับทางด้านมันหมู FC ครับไม่ ลงไปเล่นเกมคุมโซนครับโอ้มงทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านฝั่งขวาครับ ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบซะอีกครับลิม ขอเล่นสั้นๆครับมันเหมือนสี่อูม แหมจ่ายจังหวะนี้ชันแลบจังหวะสองยังได้ครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับอูม ค่อยๆเซตขึ้นมาทางซ้ายครับ โอ้ทิ้งยาวมาสวยครับมีความเร็วครับแล้วอาร์ตจังหวะนี้โอ้โหต้องออกมาใช้เท้าเล่นครับออกมานอกกรอบครับ อูมบางอยู่แล้วแม่แก้ไขสวยจังหวะนี้เตะทิ้งออกมาทีนึงโอ๊ตไม่ถึงครับบอลถึงก่อนครับมงทิ้งออกมาใช่
คนที่ได้ทีมเลดเพนี่ชื่ออะไรอ่ะเป็นโก
ชื่อมิก มอม้าสระอีกอไก่ซอโซ่กลัน
MIX กูเด็กอินเตอร์
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ขยับหลอกล่ออยู่แม็ก โอ้โหดูครับยังเข้าในไม่ได้ครับแม็กถ่ายออกมาทางขวาลิมตั้งป้อมแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหมาตรงก่อด้วยครับ ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับจังหวะสุดท้ายยังได้ไปลูกทุ่มทางฝั่งขวาครับมอโต้ ทุ่มยาวเข้ามาโป่งเช็ดไม่มีใครเตะทิ้งแล้วดูว่าจะสวนกลับครับให้ไปที่ว่างทางฝั่งขวาโค้ชอาขึ้นมาทางขวามันหมูเอฟซีโอ้จังหวะนี้จับบอลแล้วทำหลุดออกข้างไปเองเฉยเลยครับ น่าเสียดายกำลังบุกดีๆเลยครับ บอล จะให้เร็วเพื่อนยังไม่พร้อมครับดู ขอสั้นๆมา ชาย โอ้โหดูครับวันนี้มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ครับย้อนกลับมาลิม โอ้โหต้องกลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้สาตู้ครับอาร์ต ลิมโดนเข้ามา pressing แล้วโอ้จังหวะนี้ เสียสมาธิไปเองครับ แล้วจะทุ่มดูครับเปลี่ยนคนทุ่มครับตอนนี้มันหมูเอฟซีทุ่มไกลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ว ผู้สาวตูกับกองหลังพร้อมใจกันปล่อย ทำได้ดีแล้วจังหวะสุดท้ายครับมอโต้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ พอเล่นเร็วเลยครับมอโต้ครับลิม บอลครับ แม็กนี่ตามตำแหน่งไม่ได้เล่นเป็นมิดฟิลด์ครับจังหวะบางทีให้บอลยังเก้ๆกังๆอยู่ครับ โดนจิ้มแล้วลูกนี้ปล่อยออกข้างครับออก ไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายของมอโต้ครับเล่นเร็วทันทีครับชาย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ มันหมูเปิดยาวทิ้งมาที่ว่างคือลูกนี้ มาตรงกลางไปทิ้งอีกทีหนึ่งแม็ก เก่งพลิกลูกนี้เจอลุมสองยังไปได้ครับทางซ้ายแม็ก เข้าขวาบอลมันติดแข้งติดขาตัวเองครับจังหวะนี้ ใช่ ลืม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับก๊อฟ เปิดไม่ผ่านจังหวะสองยังเป็นของมอโต้ครับลืม น่าจะเปลี่ยนแกนไม่ดีจังหวะสุดท้ายจามถึงก่อนแล้วหลบมาได้สองคนจังหวะนี้ ข้างในมีแต่ว่าเพื่อนเปิดย้อนหลังกลับมาโอ้โหยังมงทิ้งออกมาได้ครับมอโต้ ถือว่ายังเอาตัวรอดมาได้ดีจังหวะนี้โอ้โหต้องชมว่าชะอำจังหวะเมื่อสักครู่ล็อกสองนี่โอ้โหทำได้ดีมากครับ เกมที่แล้วเป็น man of the match ด้วยครับ แม็ก บางลบให้มาจังหวะนี้ 1-2 ไปถึงครับจากกลับมาได้ครับเราตรงกลางมี2คนครับมันหมูเอฟซีทางซ้ายครับ เปิดชันแลบโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะบอลชันแลบเปลี่ยนทางครับ โอ้ถ้าตรงกรอบมานี่ผู้รักษาประตูนี่ถือว่าเป็นของแสลงเลยครับจังหวะแบบนี้ครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับของมันหมูเอฟซีครับ ในกรอบ4คนครับ เปิดมาลูกนี้โอ้โหได้โหม่งแต่ไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับ บอลมาค่อนข้างแรงครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเคาะเล่นสั้นๆครับ ลิม กอล์ฟ แม็กโอ้โหดูว่าพลิกไม่ได้ครับแม็กล็อกไม่ผ่านแล้วดูครับโดนสวนครับ โอ้แล้วไปเกี่ยวขาจังหวะนี้ฟาวครับ นี่จังหวะกระทบกระทั่งกันครับในสนามรู้จักขอโทษกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ มาดูว่าฟรีคิกของทางด้าน มันหมูเอฟซีครับชามครับอยู่ที่บอลครับ เล่นลูกสูตรครับเปิดมาริมเส้นลูกนี้ยิงเสาแล้วเอาไปติดผู้เดียวมันเองครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับรถ โตโยต้าวีโก้ครับหมายเลขทะเบียนต่อเต่าสอเสือ3700ครับยังไงเป็นเจ้าของรถนี่ไปขยับรถของท่านหน่อยครับรถออกไม่ได้ครับตอนนี้ครับต่อเต่าสอเสือวีโก้ครับ3700ครับ ไปขยับรถของท่านนิดนึงครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับก๊อฟ ลืมโอ้โหดูครับเจอ pressing ขึ้นมาสูงเลยครับมอโต้แม็ก พลิกแล้วขวาออกมาสั้นๆครับลิมเปิดไม่ผ่านแล้วตอนนี้ปั๊มกัน ผู้ตัดสินให้ฟาวล์เนี่ยมือไปดึงครับแต่นั่นลิมครับ จังหวะพยายามจะสืบเท้าเข้าไปเล่นที่บอลครับสองคนนี่มือไปดึงไว้ครับ ผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นเราให้เป็นฟรีคิกครับ ป่านโค้งมาลูกนี้ครับว่าทางเยอะครับ
เท่าไหร่ครับโกงความตายแล้ว เข้ามา เขาโดนไปเหลือง ได้เดี๋ยวพี่บอก วันนี้พี่ไม่เห็น อ๋อเบอร์29ที่เขาโดนเรียกความบ่อยๆ คนไหน หรอ เขาอยู่ไหมเนี่ยพี่ไม่เห็นเลยบอกให้มันขอโทษเขา หรอที่มันทำฟาวล์ใช่ไหมเขาชื่ออะไรนะจำได้ไหม พี่ตองนะโอเคโอเค พี่ตองนะโอเคครับ 1,250 ครับโอเคครับ
ถูกย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับมอโต้ลิฟ มาหลบแล้วเปลี่ยนดูครับขนาดเส้นมาจังหวะนี้ไม่ถึงคิวครับดักกลับมาได้ครับชาม โอ๊ต ให้ตรงกลางว่างครับชาม ชิปมาลูกนี้เท้าไม่ถนัดครับแล้วจะโดนสวนกลับมาจังหวะสุดท้ายยังดักที่บอลได้สวยครับอุ้ม ประกิตทิ้งออกข้างไปครับไปลูกทุ่มทางด้านฝั่งขวาครับ ให้ตรงกลางมาสวยครับ อุ้มปาดยาวขึ้นมาลูกนี้สกัดทิ้งครับจังหวะสุดท้าย ยังได้ครับชามยกอีกทีหนึ่งไปจังหวะครับโอ้โหเสาตูยังออกมาปัดได้ดีครับจังหวะนี้ครับอาร์ต ปัดทิ้งออกหลังไม่ได้ยอมเสียไปลูกเตะมุมครับให้กับทางด้านมันหมูเอฟซีครับ ได้เปิดมุมทางด้านฝั่งขวาครับ ยกมาตรงกลางไม่ผ่านครับแม็ก แล้วจะสวนกลับครับขึ้นทางซ้ายครับ เกล เก่งแต่ว่าบอลเบิ้ลไม่ดีครับจังหวะนี้ดักกลับมาได้อีกแล้วครับ มันหมูเอฟซีครับ โอ้โหให้ลูกนี้เพื่อนเล่นยากครับ แต่ทิ้งออกมาก็ไม่มีอะไรครับ โอ้ชามดักสวยครับอาแล้วขึ้นมา3คนครับยิงไกลไม่ตรงกรอบให้อีกครับมาจังหวะสุดท้ายครับ นี่ครับเป็นตัวจบสกอร์ของทางด้านมันหมูเอฟซีอยู่แล้วครับชาม เกมที่แล้วก็เล่นได้โดดเด่นครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาดูว่าเป้าหมายอยู่ที่กิวว่าตอนนี้ครับ โอ้โหแล้วดูว่าความแข็งแรงครับกิว ยังโดนซ้อนสองครับแล้วเตะทิ้งออกไปได้ครับไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับบอล แม็ก 1-2 กับบาบอลอีกครั้งหนึ่งเรายิงไกลไม่ตรงต่อครับ เกมผ่านมา13 นาทีเศษๆครับ ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นครับเกมระหว่างมอโต้กับทางด้าน มันหมูเอฟซีครับ โอ้โหแล้วมาเองยังไม่ออกด้วยครับหลบเข้ามาข้างในจังหวะสุดท้ายไม่ถึงครับปั๊มที่บอลยังได้ทีหนึ่งทางซ้ายโอ้โหแต่ว่าจับบอลลูกนี้ห่างไปเยอะครับ ทางบอลหลุดออกข้างไปเองครับ กอล์ฟโอ้โหเบิ้ลไม่ดีครับจังหวะนี้ดักกลับมาได้ครับ ตูมโอ้แทงต่อเพื่อนเล่นไม่ได้เหมือนกันครับ บางกันอยู่จังหวะสองตูมดูครับรูปร่างสูสีครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วเปิดยาวทิ้งมาลูกนี้กอล์ฟโป่งโอ้โห แล้วยังต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ จังหวะแบบนี้นี่โดนกดดันครับ แล้วถอยหลังมาจะทุ่มไกลหรือเปล่าครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้โป่งสะบัดมาไม่ตรงกรอบก็จังหวะสุดท้าย ตั้งเตะลูกนี้เอาเตะไม่ขึ้นครับก๊อฟมาจังหวะนี้ยังได้อยู่เก่งแปะมาทางขวาลิฟให้จังหวะเดียวกิว พลิกอยู่แล้วจะไปเล่นต่อได้ครับเปิดมาเสาแรกปัดทิ้ง ให้ทิ้งมาที่ว่างโอ้รอบอลนานเกินไปแล้วจังหวะนี้ดักกลับมาได้เอ้าแล้วจิ้มที่บอลแล้วชามข้างหน้ามีว่างอยู่ไปต่อยิงด้วยซ้ายเสาแรกโอ้โหแม่ดูครับ ก็จ่ายได้หนึ่งเพื่อนว่างแล้วทางขวาครับโอ้โหดูแล้วหลุดมาสองคนครับเมื่อสักครู่ แย่ที่บอลครับ อามงเช็ดลูกนี้ถึงด้วยแล้วทางขวามีครับเก็บมาได้ครับ มันหมูครับ ตูม ขวางสนามออกมาทางซ้ายครับ ดูแก้ไขกันสวยมากครับจังหวะนี้ครับ เปิดยาวเช็ดลูกนี้สวยครับจับเน่งๆยิงหรือเปล่าคืนมายิงโอ้โหมายิงจังหวะสองครับจังหวะแรกไม่ยิงครับอยู่ในกรอบเขตโทษครับมาคืนมาแล้วโอ้เพื่อนยิงไม่ตรงกรอบว่าจังหวะนี้โอ้น่าเสียดายครับ โอ้แล้วก็ยิงตั้งแต่จังหวะแรกนี่มีมุมค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ ขึ้นทางซ้ายครับมอโต้แม็กเข้าขวาลองยิงดูบ้างติดบล็อกออกข้างเลย ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีทางด้านซ้ายครับทุ่มไกลเข้ามาลูกนี้โป่งทิ้งออกมาได้กองหลังแล้วจะสวนกลับครับมันหัวสี่ขึ้นทางขวาครับ มีพื้นที่ครับมีเวลา3คนยกมาตรงกลางเตะทิ้งได้แถว2ชามถึงก่อนเข้าซ้ายยิงโอ้โหยังเอาหน้าอกเซฟครับ คืนกลับมาแต่งเข้าขวาปั่นโค้งลูกนี้มา บอลไม่ติดโค้งแล้วดูครับผมผู้สาประตูตอนนี้ โอ้ต้องโวยลูกทีมเลยครับ ไป กองกันหน้ากรอบเขตโทษแล้วดูว่าจังหวะแบบเนี้ยเคลียร์กันไม่ขาดครับสำหรับออโต้ เตะทิ้งออกมายิงสวนเลยครับมาเตะทิ้งอีกทีหนึ่งจังหวะสองจะสวนกับอาราชามข้างหน้ามีครับแม่แต่จังหวะนี้แม็กแค่ที่บอลครับ เตะทิ้งออกข้างไปยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านฝั่งซ้ายครับ เล่นเร็วทันทีครับชามให้มาแล้วนี้ริมเส้นครับเปิดไปเสาสองเอ้าบอลเตะไม่ทิ้งโอ้โหจังหวะนี้ ยังดีที่บอลกระดอนแล้วไม่เป็นใจเพื่อนฝ่ายตรงข้ามครับ
ยังไม่จบอีกใช่ไหมชัด
เล่นเร็วทันทีครับ แต่ลูกนี้ชามยิงขวาแล้วโอ้โหแม่ใกล้เคียงครับเสาสอง จังหวะยิงแล้ว โอ้โหเกือบได้ครับเมื่อสักครู่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาโอ้ต้องบอกว่าลูกเกมตอนนี้ค่อนข้างจะสูสีทีเดียวครับทั้งสองทีมมีโอกาสใกล้เคียงกันครับ เอาแล้วให้บอลลูกนี้ กล้าเล่นครับม้อออโต้ครับ แม็กอีกครั้งหนึ่ง ให้บอลมาทางขวากิวพลิกหลบลอดขามาได้แต่ดูว่าตอนนี้ ว่านี่ไปดันครับกิวจังหวะมือไปดันครับนั่นแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางด้านมันหมูแล้วเล่นสั้นครับ จำ พลิกแล้วให้ออกมาตอนนี้จะคืนเพื่อนไม่ถึงแล้วปั๊มที่บอลครับโอ้โหดูครับเอาบอลมาได้ทะลุมาตรงกลางดีดแล้วลูกนี้โอ้โหแม่ยังเป็นอาร์ตครับจังหวะสุดท้ายนี่เตะทิ้งออกไปได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ยัง super save ครับ เตะมุมไปด้านซ้ายอีกทีครับสำหรับมันหมู FC เปิดย้อนไปเสาสองเทคได้ลูกนี้ไม่มีใครครับแล้วจะสวนกลับครับลิม เอาแล้วแย่งที่บอลครับจังหวะสุดท้ายลิม ยิงโอ้ยเสาครับจังหวะสองชามจับแล้วหลบเข้าซ้ายแม่บอลมันลั่นครับแล้วจะโดนสวนกลับครับแม็ก เตะทิ้งออกข้างครับโอ้โหดูครับไม่ได้ครับทางด้านมันหมู FC ครับ กิวแม็ก ข้ามเป้ามาทางซ้ายครับบอลแต่งเข้าหัวยิงลูกนี้โอ้โหปัดมือเดียวจังหวะสองกิวหลบเข้าในมาแม็กยิงโอ้โหบอลโดนไม่เต็มครับจังหวะสุดท้ายแต่โดนฉลับครับ เขาจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนามครับ โอ้โหมาเปลี่ยนกันนาทีสุดท้ายครับ แต่งเข้าขวามาลูกนี้เปิดโอ้โหกายัดเสาแรกเลยครับกิว เวลาจริงแล้วเนี่ยเรียกว่าจะก็น่าจะหมดแล้วครับโอ้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเกมผ่านไปเร็วครับคู่นี้ครับไม่มีจังหวะเบรกกันเลยครับ เอาจังหวะนี้มันจะเป็นเตะอัดไอ้ออกหลังนี่บอลมาโดนตัวเองออกซะอีกครับทางด้านมันหมูครับ นะ ให้เอาเหมือนกันเลยครับจังหวะนี้พยายามจะไปเตะแล้วดูครับบอลมาโดนตัวเองออกแล้วครับ ปุ่มไก่มาสวยครับโป่งทิ้งได้ครับ แล้วปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ถูกยัดเข้ามาลูกนี้เตะทิ้งครับโอ้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลา